ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม
เป็นประธานในการประชุมร่วม ความร่วมมือกันในการบริหารจัดการน้ำนะครับก็เชิญ ผู้ว่าราชการจังหวัด6จังหวัดปริมณฑล
ครับ ครับ
6จังหวัดด้วยกันปริมณฑลก็คือจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับกรุงเทพ
ครับ
6จังหวัดด้วยกันนะครับนครปฐมฉะเชิงเทราปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครและนนทบุรี
อา ครับ
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับกรมชลประทานกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือกรมอุตุนิยมวิทยาพวกนี้มากันหมดเลย
อืม อืม
นะครับประเด็นอยู่ตรงที่ตัวแทนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับเขาให้ข้อมูลอย่างนี้ครับบอกว่า น้ำจะมากอีกช่วงหนึ่งคือตอนนี้
อืม
ไอไลออนล็อกเนี่ยมันอ่อนตัวไปแล้ว
ครับ
นะครับเบาๆแล้ว
อา
มีนิดหน่อยถือว่าไม่กระทบมาก
อืม อืม
แต่ว่าคมปาซุนะครับคมปาซุพายุคมปาซุที่มาใหม่เนี่ยก่อตัวมันขึ้นเวียดนามมาแล้วเนี่ยนะ
อืม ครับ
จะเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ13ถึง14ตุลาคมนี้ก็คือพรุ่งนี้มะรืนนี้คุณตานะพรุ่งนี้มะรืนนี้ครับตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
อืมอืม
หลายพื้นที่เขาบอกอย่างนี้เลยนะ
อา ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยบอกเลยบอกว่า1 ทุ่ม
อือฮึ
ของวันที่14ตุลาคมฮะ ภาคกลางทั้งหมดตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
อือฮึ
จะมีมวลน้ำมหาศาลหมายถึงฝนจะตกเยอะเลย
ครับ
นะครับแล้วจะทำให้น้ำสูงขึ้น
อืม
และฝนจะตกอย่างต่อเนื่องไปจนถึง16 ตุลาคม17 นั่นแหละถึงจะเบา
อือฮึ อืม อืม อืม
โอ้โหฝนอะไรมันจะตกได้หลายวันขนาดนั้นนะ
เริ่ม 3วันต่อเนื่อง14 15 16
ใช่
17ด้วย
แล้วผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย
อืม ครับ
ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
อืม
ระบุเลยเวลาเลยว่า
ครับ
ตั้งแต่เวลา1 ทุ่มของ14ตุลาคม
1 ทุ่ม อืม
โอ้มันชัดเจนมากคือเขาดู
มันชัดเจนเลย
ความเร็วของจุดศูนย์กลาง
ครับ
มันเคลื่อนที่เท่าไหร่
อืม
แล้วเรารู้อยู่แล้วไงระยะทางจากเวียดนามมาถึงไทยเท่าไหร่
ครับ
เขาคำนวณได้หมด
อืม
โอ้โหคือประมาณหัวค่ำอ่ะ
ค่ำของวันที่14นะครับอืม
ใช่ครับแล้วจะตกกันต่อเนื่องเลยนะ
ครับ
ก็อาจจะทำให้เนี่ยน้ำเยอะเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ
อืม
เมื่อวานนี้ครับหลังจากนั้นเนี่ยทางผู้ว่าอัศวินนะครับก็บอกต่อนะครับบอกว่าก็ทางกรุงเทพมหานครก็ได้เตรียมความพร้อมนะฮะรับมือนะครับว่าหากว่าน้ำจะมามากเนี่ยนะก็เชิญ6ผู้ว่าเนี่ยมาประชุมร่วมกันนะครับ
ครับ อืม ครับ อา
แต่เขาบอกว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุด
อืม
ก็คือ ถ้าฝนตกเนี่ย
ครับ
อาจจะระบายออกได้ช้าในกรุงเทพมหานครนะแกบอกว่าเพราะท่อระบายน้ำของกรุงเทพมหานครมีขนาดเล็กกว่าปกติ
อืม
เอ้า
อา
เฮ้ยนี่ผมสงสัยนะเนี่ยแล้วปกติมันขนาดไหน
อืม
แล้วกรุงเทพมหานครนี่คือเมืองหลวงนะ
ครับ
ทำไมไม่ทำให้มัน
มัน
ปกติ
อืม
หรือใหญ่กว่าปกติอะ
ใช่ครับ
และไอ้ท่อปกติมันไปอยู่ตรงไหนผมสงสัยมากเลย
อืม มันเป็นคำถามที่ ชวนสงสัยเลย
นะฮะ
เออไอ้ที่เราเห็นกันอยู่นี่คือไม่ปกติใช่ไหมเออนึกออกนะเออ
เล็ก นี่ ก็ใช่ไงแล้วกรุงเทพนี่เมืองหลวงอะคนเยอะที่สุดอะ
ครับ อา
รถแล้วก็ตกทีก็ท่วมทีทำไมท่อมันไม่ปกติวะ
อืม อืม เดี๋ยวต้องขอดูภาพท่อปกติกับไม่ปกติหน่อยมันเป็นยังไงเออ
นะ จริงๆนะผมสงสัยจริงนะเนี่ย
ครับ
แล้วไอ้ท่อปกติมันอยู่ไหนวะ
อืม เออ
จริงๆแล้ว
เออ
คืออย่างว่าแต่ปกติเล็กก็ปกติเอ้า
อา ยังมีแบบ <chuckles> ไม่ปกติแล้วเล็กกว่าปกติ
ไม่อยู่นครสวรรค์บ้านผมหรืออยู่ที่ไหนวะผมสงสัยจริงนะเนี่ย
เออเอาๆอืม
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ครับอืม
นี่ยังไม่จบนะเพราะว่า
ครับ อืม
ตอนท้ายบอกด้วยนักข่าวถามว่าหนักใจไหมเนี่ยน้ำมาเยอะเหลือเกินปีนี้เพราะว่า
อา
ลูกแรกลูกสองลูกสามจะตามมาเนี่ยนะ
อืม
เขาก็บอกว่าหนักใจ
ครับ
ก็หนักใจนะ
อา
ท่านอัศวินก็หนักใจแต่เชื่อว่าน่าจะประคับประคองไม่ให้น้ำท่วมกรุงเทพได้
อือฮึ
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ
ยังไงครับ
ผมไม่อยากให้เรียกว่าน้ำท่วม
อืมอ้าว
ให้เรียกว่าน้ำมากจะดีกว่า
เออ โอ้โฮผมก็งง
<laughs> เอาดิ
ไม่ใช่ไอ้ที่เราเห็น ที่เห็นอยู่เยอะๆไม่ใช่น้ำท่วม
ไม่ใช่น้ำท่วมน้ำมาก
น้ำมากอ๋อต้องเข้าใจกันผิดนี่ที่ผ่านมาเข้าใจกันผิดนี่
เข้าใจกันถูกแล้วล่ะ
อา
แต่ว่าท่านผู้ว่าอยากให้เรียกใหม่ไง
อ๋อ
ไปเรียกน้ำท่วมเนี่ยเหมือนกับว่าแหมป้องกันไม่ได้เลยกรุงเทพท่วมอีกแล้วใช้ว่ากรุงเทพน้ำมาก
อืม อ๋อโอเคต่อไปเราก็ต้อง
ก่อนหน้านี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ครับ
ผู้ว่าคนก่อนเนี่ย
อา
ใช้อะไรอย่าเรียกว่าน้ำท่วม
อา
ให้เรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรครับพี่กบ
น้ำขังรอระบาย
อื้อฮือ
นี่ประเทศเรานี่เก่งจริงนะในการเลี่ยงคำผมนึกว่าจะจบไปแล้วนะไอ้น้ำขังรอระบายเนี่ย
เออใช่ๆ ครับ ครับผม อา
มีน้ำมากมาเยอะนะฮะ
อะไรอันนี้ล่าสุดน้ำมากนะเออไม่
ดีฮะ
นี่ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ไม่รู้ต่อไป จะเป็นน้ำอะไรอีกนะครับ <chuckles> อ้าวๆ
เอา